น้ำฝนตกมากครับ โอ้โห ยาวเลยครับ 100 เมตรได้ครับ พายุเข้าครับ ฝนตกตั้งแต่เช้า เราปั่นตากฝนออกมา ไปทางบ้านแม่ละวาน ยังตกอยู่ครับ ตั้งแต่เช้ามืด
ฝางนะครับ นะแล้วก็มีโรงไฟฟ้าบ้านยางนะครับโรงไฟฟ้าบ้านขุนกลางนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับแล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าแม่งัดนะครับอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ยังมีที่ผาบ่องที่ท่านไปเมื่อวานที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ยังมีที่กิ่วคอหมาที่จังหวัดลำปางนะครับอันนี้ก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ถูก control จากที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ
วันที่ 29 ตุลาคม 2566 ซึ่งเป็นวัน ปล่อยขบวนจักรยาน ปั่นไปฝากความห่วงใยไว้ริมฝั่งสาละวิน เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เขื่อนภูมิพลทุกๆท่าน ให้ได้เยี่ยมชม ภายในเขื่อนภูมิพล ซึ่งโอกาสที่จะได้เข้าไปเยี่ยมชมภายในเขื่อนแบบใกล้ชิด แบบนี้ ก็หายากอยู่สักหน่อยนะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผมพงเทพจันปุ่มนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล1นะครับ วันนี้ก็รักษาการแล้วก็ขอเป็นตัวแทน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นตัวแทนชาวเขื่อนภูมิพลนะครับให้การต้อนรับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ คุณอรุณตุ้ยวงศ์อันนี้เป็นหัวหน้า โรงไฟฟ้านะครับแผนกเดินเครื่องนะครับตอนนี้ก็ใหญ่ที่สุดในอาคารแห่งนี้นะครับฝางนะครับนะแล้วก็มีโรงไฟฟ้าบ้านยางนะครับโรงไฟฟ้าบ้านขุนกลางนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับแล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าแม่งัดนะครับอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ยังมีที่ผาบ่องที่ท่านไปเมื่อวานที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ยังมีที่กิ่วคอหมาที่จังหวัดลำปางนะครับอันนี้ก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ถูก control จากที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการดูแลในเรื่องของชุมชนนะครับทุกโรงไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นของเขื่อนภูมิพลซึ่งเขื่อนภูมิพลนี่ครอบคลุมพื้นที่3จังหวัดนะครับอ่างเก็บน้ำเรายาว200กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่จังหวัดตากลำพูนเชียงใหม่นะครับชุมชนทุกชุมชนไม่ว่าจะเป็นของเขื่อนภูมิพลไม่ว่าจะเป็นของโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับเจ้าหน้าที่เราที่อยู่ตามโรง ทำ CSR เสมือนเป็นเขื่อนใหญ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เขื่อนใหญ่ก็จะเป็นตัวแม่ที่จะคอยไปดูแลในเรื่องของชุมชนนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ
เพื่อนพี่น้องครับแล้วก็คณะกรรมการมูลนิธิน้ำและคุณภาพชีวิตและคณะกรรมการป่าภูเขียวครับตอนนี้เราอยู่ ใต้ ต่ำจากสันเขื่อนภูมิพลประมาณ150เมตรนะครับนี่คือห้อง control room แล้วก็อาคารโรงไฟฟ้านะครับ เป็นครั้งแรกที่ ชมรมจักรยานเสือภูเขาอินโดจีนเราชมรมจักรยาน ทัวริ่งอินโดจีน ที่ได้ร่วมกับมูลนิธิน้ำและคุณภาพชีวิตเราจึงได้มีโอกาสเข้ามา ตรงนี้นะครับ
เขื่อนภูมิพลครับ ฝนตกหนักครับช่วงนี้
นี่ยาว300 เมตร
เขาบอกความยาวของสันเขื่อนเนี่ย400 เมตรนะฮะ400 เมตรของยาวสันเขื่อนเนี่ย เกือบครึ่งโล
หลังจากเยี่ยมชมภายในเขื่อนภูมิพล ก็ถึงเวลาต้อง ปล่อยตัวนักปั่นครับแต่ฝนก็ยังคงตกอยู่ครับ จึงตัดสินใจ ปล่อยขบวนกันท่ามกลางสายฝน พวกเราก็ เริ่มปั่นออกจากเขื่อนภูมิพล จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้คืออำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ โอ้ฝนตกครับ ฟ้ากำลังคำรามเลยครับ ปั่นลุยน้ำครับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เชื่อแล้ว น้ำฝนตกมากครับ โอ้โห ยาวเลยครับ 100 เมตรได้ครับ ตกแรงมาก ยังมีหย่อมอะ หน่อยนึง สวัสดีครับ พายุเข้าครับ ฝนตกตั้งแต่เช้า เราปั่นตากฝนออกมา ไปทางบ้านแม่ละวาน ยังตกอยู่ครับ ตั้งแต่เช้ามืด ปั่นตากฝนเย็นดีครับ อากาศดี เมฆยังเยอะอยู่ครับ บนภูเขานู่น ปั่นจากเขื่อนภูมิพลไปอำเภอเถินลำปางครับ ตอนนี้หลงมาสี่คันครับ ห้าคันครับผม พวกไม่รู้ไปทางไหน <laughs> ฝนเพิ่งจะหยุดครับ ผู้ร่วมชะตากรรม พี่วิเชียรจากพิษณุโลก ไผ่อรัญครับ จากกาญจนบุรี พี่ตอนจากสามเงาตาก พี่นิยมจากสุรินทร์ครับ มีเพลงฟังด้วย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์ บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ